ไป ตามกันด้วยนะครับลอง SMD ครับ จัดไป ตอนนี้ มาในระบบ หนึ่งหนึ่งสองนะครับสำหรับเสี่ยวแล้วครับและ SMD มาในระบบสองศูนย์สองนะครับ จะไปของเกมขึ้นมาบ้างโยนขึ้นมาทางกาบขวาตัดเข้ามาด้านในจะมีโอกาสขึ้นนำเลยโดนโดนสกัดไปแล้วจานไม่เป่าครับโอ้ลูกนี้ อ้าวยังโฉบบอลเข้ามาได้ครับขึ้นนำไปแล้วครับ SMD นิดนึง โอเคครับเสี่ยว เป็นฝ่ายบุกขึ้นมาบ้างบอลอยู่ที่ กองกลาง โอ้ยตีเสมออย่างทันควันครับสไปเดอร์ฟ็อกซี่ บอลเข้ามาได้ SMD ได้โต้กลับขึ้นมาบ้างบอลอยู่ที่ SMD โยนเข้ามากลับซ้ายโยนเข้าไปทางขวาอีกทีหนึ่งโยนเข้ามาข้างในเป็นโอ้พลิกขึ้นนำอีกครั้งนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะโดยโคบานเอสเสี่ยวตั้งเกมไม่ได้ รู้สึกว่าทรงเสี่ยวยังมีเวอร์เวอร์โอ้ยตอนนี้ โอ้ยเสี่ยวตัดบอลไม่ได้หมุนไปทีหนึ่งหมุนอีกทีหนึ่งโอ้โหมาแล้วครับหนึ่งหนึ่งยังไงครับสวน ตัดเข้ามาสบาย ยังไง SMD โตกลับขึ้นมาหมุนอีกหนึ่งทีตัดเข้าในยิงขึ้นนำเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับสำหรับ SMD ครับสามอยู่สามหนึ่งครับไม่รีบเท่าไหร่บอลอยู่ทางกาบขวาตัดเข้ามาที่โคบานโคบานขึ้นครับ ทางเสี่ยวโดนนำไปสามประตูต่อหนึ่งครับนำโดย SMD โคบานครับ ชื่อใครเรียกยากบอกคนภาคไว้ก่อนเลยนะครับจะได้เรียกถูก เสี่ยวโยนเข้ามาโอ้ง เสี่ยวเป็นฝ่ายบุกแล้วมีฟีเวอร์จะไล่ขึ้นมาที่ SMD ดึงฟีเวอร์ไว้หมดแล้วครับสำหรับเสี่ยวฟีเวอร์เอาละ SMD โอกาสขึ้นนำอีกครั้งเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับโอ้ใช้จังหวะสวนกลับขึ้นมาครับ โอ้เฮอร์นันเคสโปครับ ของ SMD นายนัท หลินปังหลินปัง อ่านไม่ถูกครับ เอาละครับเสี่ยวน่าจะเข้าตาจนครับหนึ่งนาทีท้ายจะไล่มาหรือเปล่านับลูกได้เสียก็ยังดีนะครับบอลมีสามแมตช์โอ้โหไล่มาสองสี่ครับคู่นี้ถือว่าสนุกตื่นเต้นกันครับ มาแล้วโอ้ยโปะสกัดยังไงเดี๋ยวละกันง่ายดี เอาแล้ว SMD ยิงหนีห่างออกไปอีกแล้วเป็น บอก โอ เอส สู้ๆครับเต้เอ๋อสองร้อยดาวโอ้ไล่ขึ้นมาสามประตูต่อห้าครับลูกได้เสียมีผลนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นนี่
แล้วอย่าเพิ่งท้อใจนะครับ
เราสู้ต่อไปครับ ทาเคชิครับสู้ต่อไปครับ เอาแล้วครับแพ้ไปครับสามประตูต่อห้าครับสำหรับเสี่ยว